สวัสดีครับ อยู่กับช่องอ่างหอยแกงโปรดักชั่นครับ วันนี้มาเบิ่งรถเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวครับ นี่คันนี้นะครับถืกตาจักหน่อย ช่วงล่างลงครับ มิตซู สองเพลา 175ครับ เทอร์โบ เราจะมาเฮ็ดครับ สดๆ แต่ว่าเฮ็ดออกมาจะสิเป็นจั่งใด รอติดตามครับ
เพราะว่ามันนั่นใช้เวลาต่อกับ 10 กว่ามื้อครับ มันบ่ได้ เพราะว่าคัสซีมันคนละ
นี่ครับ ติดตาม รถหลายครับ อยู่อู่มณีปัญญาครับ
ไปอีซูซุต้องไปอีซูซุนำกัน คัสซีมันไปอยู่นำกัน
แต่ว่าบ่ถึงว่าถ้าแม่นพัน ถ้าแม่นหยังมันสิมีความเป็นราคา
ราคาหมู่นี้มันต้องตกไปหลักเจ็ดครับหมู่นี้ มันเป็น SM
โอ้ FM
SM เหรอครับ
FM บ่ค่อยมี
รถห่างเดิมๆ บ่มีดัดแปลง
นี่ FM 3M บ่เนี่ย
SM ครับ SM
FM คัสซี
SM 36 เครื่องเดิม เกียร์เดิม บ่มีลูกผสม
มีแอร์ได้แล้วว่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้เบิด มีแอร์พร้อม
มีแอร์เด้ มีแล้วว่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบแม่นบ่ มีซั่นแล้วว่ะ เข้าบ่ได้นั่งแอร์ก็รอหรอ ลงเกี่ยวข้าว
ยังคัสซีหักบ่
ไว้บ่ โอ้ เบิดแล้วว่ะ
คัสซีสับทำนี่บ่มีปัญหานะ แต่คัสซีสับแล้วเขาสับใหม่เอา
มันเป็นบรรทุกเกียร์เกิน
ย่านแต่คัสซีไงขาดเท่านั้น แม่นครับ ส่วนมากรถที่มันต่อเทรลเลอร์นี่ อันนี้อยู่อู่ผมยังเป็นรถเดิมๆ นะ แต่จังไอ้แดงเนี่ย ลูกผสมหมด
อันนี้ 195 หรือ 107
ตัวนี้ 195 เกียร์ ZF
ZF ซ้ำ
ZF
ราคาเท่าไหร่ครับ
มื้อนี้ถ้าสั่งแล้วมันมีแต่หลักเจ็ดขึ้น
โอ้
เพราะว่าบ่มีลูกผสมนะ ไปเบิ่งนะ
สเปคงี้พร้อม
ครับ กินเกียร์ ZF
เต็มตัวมันดิ
แม่น
มันบ่ได้ผสม
มันบ่แม่นลูกผสม
สุดท้ายก็พอ ZF เบิดบ่ครับ
ครับผม
ยกกระบะดำลงเบิดแล้วตัน โอ้ คัสซี อ๋อ คันนี้คัสซีงามอยู่นี่ แต่ว่าแตกว่ะ ร้าวเด้นี่ คัสซีดำ
นี่เขาเลาะออก
เอาเลาะ โอ้ เลาะดำออกตัน
มันดำเขาเลาะออก
6HE
เดียวดิสองเข้า
สูงมันบ่
เวียงลูกหมากใหม่พร้อมบ่
ใจเย็นเนาะ เป็นจั่งใดเป็นตาเบิ่งเอาว่าคันนี้ตัวไหนเฮ็ด มันดีบ่ ถามเราจั่งใดก็ได้เนาะ เรียกว่าหยังรู้
สุดท้ายของมันแค่อยู่นี่ ดีสุด
สุดท้ายผู้โชค
อันนี้ก็ถ่ายหยังบุนี่ อีซูซั่นแม่นบ่อีซู
มันลูกผสมเนาะ ก็สิเอาจั่งซั้นคือบ่เอาหัวมันใส่ของมัน แต่ว่าเครื่องแม่นของมันวะ คันนี้ยางหน้าล้นบ่เกิด
เปลี่ยนออก
แดนดีเลยตัว เกียร์
เกียร์น้อยไว้เอา
เกียร์
เกียร์ใหญ่
พักตัวนี้
เฮาบ่ชินปานใดเด้ แต่ว่าขับไปเลยไปเลย
คือเมียงมัน
ตัวหลอดตาเนาะ
คัสซีน้อยไว้
คันยางเอ้ยยางเก่าคือยางคันคัน
อย่างเก่าแล้วนี่
บ่แล้วคันพุ่นคันเฮาเบิ่ง
คันพุ่นยางพันเนาะ
สูงเท่าเลยเนาะ
สูง
บ้านนี่บ่ได้เที่ยวจงไปสายไฟ
โอ้ยสร้างต้นมาแล้ว สร้างต้นจัดการ
อาวันสายไฟ รถสายไฟ ปวด
จากสองหน้าพอดีเนาะแล่นรอดตับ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 ไป
แม่กว่านี้เร็วกว่านี้จัก2 อาทิตย์พอดี
ว้ายทุกก็บ่ให้เพิ่นบ่ให้ความรักหนีแต่2 อาทิตย์ก่อนเนาะ
จังได๋มาไวดิ
แจ็คสิวางเลยเนาะยามมื้อเช้าเว้ากันดีๆอยู่
มาวันตัว
แต่รักนี้ไปยังเสียรักอยู่จักสิไปจังไหน
เอ้ก็มานำบ่าวเทือนี่เนาะ
เว้ากันดีๆอยู่ยามคืนยามมื้อเช้ามาเก็บจ้อยว่าซั่นว่า
เฮ็ดนำคักๆแล้ว บัดเดียวอีหลี ไปเลย
พากันไปนั่งหน้าเลยตัว ว่าสินั่งไปลำรถไปเขามาที่นี่ นั่งอยู่ข้างหน้าไป ปลาทั้งไงปลา
ปลาไปน้ำลุงจอยแตนหลุด
ถ้าร้านรักไปเที่ยงหรือวะ
ไปเที่ยงเปิดรถเท่าไหร่แล้ว
เอาไปเสี่ยงก่อนข่าวดังให้ยังลุงพลยังเอาขึ้นมา
เขาไปร่องข้าวกันยังอยู่ตัดสินใจ เดี๋ยวสิ ไปรอเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิตัดสินใจเอาเลย
ยางพันผมแนว
ครับ ลองมึง
สูงเทอเลอเทอเลอเนี่ยมัน
มันจะบ่มีคำบอกคำหยัง
ยางพันเปลี่ยนลงยางเก่าไปก็ได้ ไม่
ยางเก่านั่นเนาะพอดี มักยางเก่าหรือยางพันนะเว้ย
เก่านะ คันสูง
พันสูงเนาะ เปลี่ยนยางเก่า
825 ดีแล้วมันต่ำ แต่ว่ามันก็
แล่นไกลในบัด
แล่นไกลพร้อม
คันสิสู้ 350,000 มันสิดีกว่าเนาะ
นะ
คันสิสู้ 350,000 คันนั้น
มันก็
ตามสภาพตามราคาไป
ตามเงิน
เอาพอใส่ไปก่อนนะ เอาประมาณเท่านี้เงินให้มาเทิร์นเอาก็ได้
เทิร์นอยู่อู่เราก็สิบ่ได้ราคาหลายอยู่
ไปหั่น พร้อมแล้ว ไปคืน เอ้า ลองเบิ่งจัก 2 กิโล
โอ้ ข่อยไปนั่งข้างหน้า
ยุ่งนั่งว่ะ
เก่า ค่อยเก่าเอาไปอยู่
เฮ้ย บ่มีหม่องนั่งก็บ่ไปแล้ว
นี่พูดสามคนนั่งได้สบายข้างหลัง ซั่น